สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่านนะคะ มาดูนะคะ จิเหลินอยู่คนเดียวนะคะ เอาแม่แก้วตาออกไปผูกข้างนอกนะคะ แม่แก้วตาไม่สบายนะคะ ท้องเสียนะคะ ท้องเสียได้ 2 วันแล้วนะคะ เหลินอยู่ไม่เป็นเลยคนเดียว คิดถึงแม่ค่ะ ไม่ยอมกินอะไรเลยนะคะ น้องคิดถึงแม่ค่ะ ติดแม่ค่ะ ร้องหาแม่ตลอดเลย เอาแม่เข้าไปล่ามป่านะคะ แม่ก็ไม่ยอมนะคะ ตีมือปุ้ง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  คิดถึงลูกเหมือนกัน ไม่รู้ว่ากินอะไรมั่งไหม แม่ควาญก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ โอ้ยนะคะ ช้างช่วงนี้นะคะ เป็นเกือบทุกบ้านเลยนะคะ เป็นกันเยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้สาเหตุอะไรนะคะ ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะคะ เสียงแม่หักต้นไม้นะคะ อยู่กับแม่นี่แหละเลย ไม่ยอมเอากิ่งไม้ให้กิน ไม่ยอมกินเลยนะคะ คิดถึงแม่แก้วตานะคะ เดินวนใหญ่เลยนะคะ <laughs> กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เมตตาและห่วงใยครอบครัวของน้องจิเหลินนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อไข่คุณพ่อบะนะคะ ที่เมตตาเติมคะแนนมาให้นะคะ แม่ควาญก็ได้มีคะแนนไว้ซื้อยารักษาน้องจิเหลิน แล้วก็ซื้อผลไม้ไว้ให้น้องได้ทานนะคะ กับแม่แก้วตานะคะ ช่วงนี้แม่ควาญไม่ได้ไลฟ์นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ กราบขอบพระคุณกลุ่มพ่อแม่แสนรักด้วยนะคะ ที่เมตตาน้องนะคะ เติมคะแนนมาให้นะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รักและห่วงใยเอ็นดูน้องจิเหลินกับแม่แก้วตานะคะ ขอให้ทุกๆ ท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆ ท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ